สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่รถ Honda ซี อาร์ วี นะครับ คันนี้ น้ำแห้งน้ำหาย นะครับ น้ำแห้งน้ำหายนะครับ ติดยากลากไปนะครับ ตัวนี้เป็นฝาสูบนะครับ ตอนนี้เราเปิดฝาสูบออกมานะครับ แต่ละสูบนี้ไม่เหมือนกันนะครับ การจุดระเบิดแต่ละฝาสูบนะครับ แต่ละสูบนี่ไม่เหมือนกันนะครับ เราสังเกตสูบที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งไม่เอ่ยอ่า สูบที่หนึ่งนะครับ การจุดระเบิดเป็นไงฮะ หัวเทียนนะครับเห็นไหมฮะ วาล์วไอเสียวาล์วไอดี นะครับ มาสูบที่สองนะครับ หัวเทียนลักษณะของวาล์วนะฮะ สูบสามนะฮะลักษณะของหัวเทียน วาล์วสูบสี่นะครับ ลักษณะของหัวเทียน วาล์วนะครับ การจุดระเบิด สองสามสี่นะฮะมันจะเหมือนกันนะฮะนะฮะคือความร้อนนะครับ แบบนี้ความร้อนนะนะครับ ความร้อนนะครับ สูบหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ยความร้อนนะครับ แตกต่างกันกับสูบสามสูบสี่สองสามสี่นะครับนะฮะ <coughs> ทีนี้น้ำแห้งน้ำหายนะครับ เกิดจากช่องนี้นะครับ ดูนะฮะช่องนี้สูบที่หนึ่งสูบที่สองจากสองไปสามนะครับนี่นะฮะนี่สองไปสามสามไปสี่นะมีคราบน้ำนะฮะมีคราบน้ำข้ามสูบกันได้นะครับตรงนี้ฮะแลบแลบมันข้ามสูบกันได้นะครับนะฮะข้ามสูบ <coughs> นี่คือลักษณะของฝาสูบนะครับ ส่วนตัวนี้ประเก็นนะครับ ประเก็นฝาสูบหนึ่งกับสูบสองนะฮะดูตรงกลางไม่เท่าไหร่นะครับ สูบสามสูบสี่สองสามสี่นะครับในช่วงนี้นะครับ มันข้ามสูบกันนะครับนะเราจะสามารถเห็นได้ชัดนะครับ ประเก็นไหม <coughs> ครับเราสังเกตง่ายๆนะฮะ ส่วนเสื้อสูบ ลักษณะของเสื้อสูบนะครับหนึ่งสองสามสี่ ช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ที่น้ำสามารถเล็ดลอดข้ามสูบกันได้ นะฮะ สองไปสามสามไปสี่ นะสามไปสี่นะครับ สูบหนึ่งก็ยังโอเคหย่อนหยวนได้นะครับ แล้วก็มี นี่ฮะ